คำเตือนตัวเลขที่นำเสนอเป็นเพียงการคาดเดาโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนวันนี้ทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็จะมานำเสนอเลขเด็ดสไลด์แรกที่ทางช่องจะมานำเสนอในวันนี้ก็เป็นของครูสอยดาวครูสอยดาวงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครูสอยดาวให้เลขสองเลขสี่เลขห้าเลขแปดเด่นเลขห้ารองเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองสาม สองหก สองแปดถ้าเลขสี่มาก็จะมีสี่สาม สี่ห้า สี่แปดถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าสาม ห้าห้า ห้าแปดถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสาม แปดห้า แปดแปดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาครูสอยดาวให้ศูนย์สองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้ศูนย์สองออกศูนย์สองถูกเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้ครูสอยดาวยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อครับมาต่อเซียนศาลาแดงงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเซียนศาลาแดงให้สองชุดชุดแรกให้เลขสามกับเลขเก้าชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามห้า สามแปดถ้าเลขเก้ามาก็จะมีเก้าห้า เก้าแปดชุดสามตัวให้ หกสามห้า สองสามแปด หนึ่งเก้าแปดและอีกชุดหนึ่งให้เลขศูนย์กับเลขเจ็ดชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมีสองศูนย์ สามศูนย์ถ้าเลขเจ็ดมาก็จะมีสองเจ็ด สามเจ็ดสำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเซียนศาลาแดงให้สองศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้สองศูนย์ออกศูนย์สองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เซียนศาลาแดงยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม เข้ามาต่อครับมาต่อด้วยอาจารย์เด็ดดวงงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอาจารย์เด็ดดวงให้เลขห้าตัวเดียวให้เลขห้าชุดสองตัวให้ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสอง ห้าแปด ห้าศูนย์สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาอาจารย์เด็ดดวงให้สองศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้สองศูนย์ออกศูนย์สองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้อาจารย์เด็ดดวงยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเข้ามาเทพมหาการงวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเทพมหาการให้เลขสามเลขหกเลขสองตัวเดียวให้เลขสองชุดสองตัวให้ถ้าเลขสามมาก็จะมีสามหนึ่ง สามห้า สามแปดถ้าเลขหกมาก็จะมีหกหนึ่ง หกห้า หกแปดถ้าเลขสองมาก็จะมีสองศูนย์ สองหก สองแปดชุดสามตัวให้เจ็ดสองศูนย์ หนึ่งสองหก สามสองแปด หกสามหนึ่ง เก้าสามห้ ศูนย์ สาม แปด สอง หก หนึ่ง สาม หก ห้า เก้า หก แปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาเทพมหาการให้ สองศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้สองศูนย์ออกศูนย์สองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้เทพมหาการยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกไหม คำมาตอนเข้ามาต่อยตูมตามงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตูมตามให้สองชุด ชุดแรกให้เลขสองกับเลขหก ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมีสอง สาม สอง ห้า ถ้าเลขหกมาก็จะมีหก สาม หก ห้า และอีกชุดหนึ่งให้เลขห้ากับเลขแปด ชุดสองตัวให้ ถ้าเลขห้ามาก็จะมีห้าหนึ่ง ห้าเจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดหนึ่ง แปดเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาตูมตามให้สองศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้สองศูนย์ออกศูนย์สองถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อมาตามกันดูว่างวดนี้ตูมตามยังจะให้เข้าเป้าติดต่อกันเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า เข้ามาต่อเลยครับมาต่อหนุ่มดาวคะนองงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มดาวคะนองให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองสอง สองสี่ สองห้า สองเก้า ถ้าเลขแปดมาก็จะมีแปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดเก้า สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนุ่มดาวคะนองให้สองศูนย์ ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง ให้สองศูนย์ออกศูนย์สอง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวครับเรามาตามกันต่อว่างวดนี้หนุ่มดาวคะนองยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม เข้ามาต่อเข้ามาต่อยหนูกระซิบงวดประจำที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนูกระซิบให้เลขสองกับเลขแปดชุดสองตัวให้ ถ้าเลขสองมาก็จะมีสองหนึ่ง สองสี่ สองเจ็ด ถ้าเลขแปดมาก็จะมีศูนย์แปด สองแปด ห้าแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหนูกระซิบให้สองศูนย์ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง ให้สองศูนย์ออกศูนย์สอง ถูกตัวกลับของเลขท้ายสองตัวให้บนแต่ออกล่างครับเรามาตามกันว่างวดนี้หนูกระซิบยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนครับมาต่อแรงเกินห้ามใจงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แรงเกินห้ามใจให้เลขศูนย์กับเลขหกชุดสองตัวให้ถ้าเลขศูนย์มาก็จะมี ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์แปด ถ้าเลขหกมาก็จะมี หกสอง หกสาม หกห้า หกแปด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาแรงเกินห้ามใจให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสอง ผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สอง ให้เลขสอง เลขสองเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้แรงเกินห้ามใจยังจะให้เข้าเป้าอีกไหม คำมาต่อเลยครับมาต่อที่หวยไทยแม๊ว แม๊วงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยไทยแม๊ว แม๊วให้เลขหนึ่งตัวเดียวให้เลขหนึ่งชุดสองตัวให้ หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหวยไทยแม๊ว แม๊วให้เลขสองตัวเดียวให้เลขสองผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสองตัวออกศูนย์สองให้เลขสองเลขสองเข้าหลักหน่วยของเลขท้ายสองตัวตัวเลขจับคู่ไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้หวยไทยแม๊ว แม๊วยังจะให้เข้าเป้าอีกหรือเปล่า คำมาตอนเข้ามาต่อยดุ่ยภรัญงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดุ่ยภรัญให้ชุดสองตัวให้ เก้าสอง เก้าห้า เก้าเจ็ด หกเจ็ด ชุดสามตัวให้ ศูนย์เก้าสอง ศูนย์เก้าเจ็ด สองเก้าห้า สองหกเจ็ด สำหรับผลงานงวดที่ผ่านมาหลุดครับไม่เข้าเป้าเรามาตามกันว่างวดนี้ดุ่ยภรัญจะกลับมาให้เข้าเป้าเหมือนเดิมอีกไหม คำมาสไลด์นี้ก็เป็นสรุปและวิเคราะห์ท้ายคลิปของทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังทางช่องก็ขอสรุปและวิเคราะห์ดังนี้คู่เงิน สองหนึ่ง สองสาม สองเก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม เจ็ดสาม ชุดทอง สี่ศูนย์หนึ่ง หกศูนย์หนึ่ง สำหรับตัวเลขที่ทางช่องนำเสนอก็เป็นเพียงการคาดเดาขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขที่นำเสนอเพื่อนำไปเป็นข้อมูลซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นทางช่องรวมเลขเด็ดอาจารย์ดังก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนถ้าท่านชอบก็ได้โปรดกดติดตามและท่านอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆมาลงท่านก็จะได้ไม่พลาดข้อมูลทางด้านตัวเลขขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมคลิปขอบคุณครับ